สวัสดีครับพบกับผมกับดรแจ็คอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งจอยเกมนะครับ ไม่ใช่ตั้งจอยสิตั้งปุ่มคีย์บอร์ดนะครับสำหรับ ท่านที่ไม่มีจอยเล่นเกมนะครับในเวอร์ชันนี้นะครับ Naruto Ultimate Storm 4 นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านเข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ ตัวเกมนะครับ ไปในโฟลเดอร์ที่ลงเกม เราไปเข้าที่ไฟล์ config ครับ ไฟล์ config นี้ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย <coughs> อันแรกนี้จะเป็น ขนาดหน้าจอนะครับ คอมพิวเตอร์ของคุณ ให้คุณตั้งไปตามขนาดหน้าจอเลยนะครับ แล้วก็ อันพวกนี้ไม่ต้องไปปรับมาหรอก ให้มาปรับตรงที่ Control Setting KB นะครับ KB ก็ย่อมาจากคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้ปุ่มแรกนะครับ Start นะครับ Button ปุ่ม Start เราปรับเป็น Enter นะครับ Enter Enter อยู่แล้ว แล้วก็ปุ่ม Select นะครับ เดี๋ยวผมเอาภาพให้ดู Start ก็ปุ่มนี้นะครับ ผม Start เป็นปรับเป็น Enter Select ปุ่มนี้ผมเลือก วันนี้ผมจะปรับเป็น Tab แล้วกันครับ ปุ่ม Tab นี่ปุ่ม Tab ปุ่มนี้นะครับ up down left right นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา จะเป็นปุ่มนี้นะครับ ขึ้นก็จะเป็นปุ่ม Y นะครับ ปุ่ม Y ในเกมใน จอยของ Xbox ในคีย์บอร์ดตรงนี้ปรับให้ง่าย ผมจะปรับเป็น ปุ่ม I แล้วกันครับ ปรับเป็นตัวใหญ่นะครับ ปุ่ม I ปุ่มชาร์จนะตัวนี้ ขึ้นลง A เป็นปุ่มกระโดด ลง ผมขอปรับเป็นปุ่ม K ครับ ตัว K ปุ่มอันนี้ left ซ้ายนะ เป็น ปุ่ม X ปุ่ม X นี้เป็นขว้างดาวกระจาย ผมปรับเป็นปุ่มตัว J แล้วกันครับ แล้วก็ปุ่ม B ปุ่ม B นี่เป็นปุ่มตีนะครับ ปุ่มโจมตี ปุ่มต่อยนะครับ semicolon ผมเปลี่ยนเป็น ปุ่ม L แล้วกันครับ อยู่ใกล้ๆคีย์บอร์ด ปุ่ม L3 กับ R3 นะครับ L3 left right left L3 จะเป็นปุ่มตรงนี้ครับ ถ้าเรากดลงไปตรงๆนะครับ ไม่ได้กดโยกซ้ายขวาอะไร กดตรงๆ จะเป็นปุ่ม L3 ครับตรงนี้ อันนี้ผมปรับเป็น right shift แล้วกันครับ ก็คือปุ่ม shift ที่อยู่ทางขวานะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า R S H I F T ครับ แล้วก็ปุ่มนี้ R3 R3 ก็ปุ่มนี้นะครับ กดลงไปตรงๆ ก็จะเป็น R control ก็คือปุ่ม control ด้านขวานะครับ ต่อไป L1 R1 L2 R2 นะครับ L1 นะครับ ก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ L1 เนี่ยที่เขียนว่า LB นะครับ ปุ่มข้างบนนี้ แล้วก็ R1 L1 R1 นะ R1 จะเป็น ปุ่มนี้ L1 อธิบายในตัวเกมนะครับ เป็นปุ่มที่ มันใช้เรียก ทีมหรือว่าเรียกเพื่อนของเรานะครับ ให้ลงมาช่วยสู้นะครับ ปุ่มนี้ แล้วก็ R1 ก็คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็เหมือนกัน เรียกเพื่อนลงมาช่วยต่อสู้นะครับ เพื่อนคนที่2นะครับ แล้วก็ปรับเราจะเอาปุ่มไหนก็ปรับตามนั้นนะครับ L2 L2 ก็คือปุ่มด้านล่างนะครับ ปุ่ม LT นะครับ ปุ่มตรงนี้ เราปรับในคีย์บอร์ดนะครับ เราจะเอาปุ่มไหน L2 R2 R2 ปุ่ม I R2 นี้จะเป็นปุ่มของ แล้ว R1 อ่ะ L2 R2 R2 ก็เป็นปุ่มข้างล่างครับ ปุ่มข้างล่างนี้ ที่เขียนว่า RT นี้นะครับ ก็ปรับ ปุ่มข้างล่างนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปุ่มป้องกันนะครับ ปุ่มกันเวลาเขาโจมตี ผมจะปรับเป็นชิปปุ่มใกล้ๆมือขวา ปุ่ม ชิปด้านซ้ายนะครับ left shift นี่ แล้วก็ W S A D นะครับ คือปุ่ม up down ls up down left right นี่ขึ้นลงซ้ายขวา ปุ่มนี่นะครับ เป็นปุ่มนี้ครับคันโยก ด้านซ้ายมือนะครับ numpad ให้เราตั้งตามนี้นะครับ W A S D นะครับ ก็เหมือนกับเกมทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็น ขึ้นลงซ้ายขวา จะเหมือนนะครับ ของไอ้ตัวนี้คันโยกตัวนี้ อันนี้ผมปรับเป็น 8246 ก็คือเป็น numpad นะครับ numpad ด้านขวามือของคีย์บอร์ดนะครับ เป็นขึ้นลงซ้ายขวา ส่วนอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เป็นปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ขึ้นลงซ้ายขวาผมก็ปรับเป็น ขึ้น up down left right นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาของคีย์บอร์ดนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ วิธีการปรับปุ่ม แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้ข้างล่างเนี้ยมันเป็น default setting นะครับ default setting ก็คือ เป็นsetting แบบเริ่มต้นของคีย์บอร์ดนะครับ เนี่ย default setting เนี่ยเราไม่ต้องไปปรับมันนะครับ อันนี้สมมุติว่าถ้าเราปรับผิดอะไร เราสามารถเอาตัวนี้มาแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ปรับถึงตรงนี้พอนะครับผม ตรงนี้พอ ก็ลองเอาไปปรับดูครับ